ก็พี่ต้องการ พวกเยียแดงที่มีแข้งหน้านะครับผม ก็แหมหาได้ทั้งฟาร์มเลย ก็เป็นตัวนี้นะครับพี่ ถ้าชอบนะครับผมก็พ่อเป็น พม่าตีเชิงนะครับ มีแข้งหน้าแล้วก็จุ่มหน้าหงอน กระดูกเบอเริ่มเลยนะครับผม ก็เป็นตัวนี้เลยนะครับเดี๋ยวดูแข้ง นะครับพี่ ตัวนี้นะ อุ้ย หาทั้งฟาร์มจริงๆนะครับ หาทั้งฟาร์มจริงๆ ก็ ไอ้นี่ใกล้เต็มละ ในส่วนของปีก นะครับผมกำลังขึ้นนะครับตรงนี้กำลังขึ้นนะ ก็ แม่เป็นอันธพาลบวกสายันบวกเดอะฮักนะครับผมพ่อเป็นฉลาม นะครับเป็นพม่าตีเชิงนะครับ ก็ ถ้าเป็นสายแข้งหน้าก็จะพอมีตัวนี้แหละครับผมเป็นเยียแดง นะครับ อันนี้ นะครับผม ก็ถ้าชื่นชอบก็แจ้งมาชื่นชอบไม่ชื่นชอบไม่เป็นไรนะครับผม ก็เยียแดง แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งตัวที่พี่ แคปมานะครับผมก็แต่ตัวนั้นน่ะ จะไม่ใช่สายแข้งหน้านะจะเป็นสายเบอร์แข้งนะครับ พวกนี้เนี่ยแต่ตัวนี้แม่จะเป็นสาย เบอร์แข้งพ่อจะเป็นสายแข้งหน้านะครับก็ ลองพิจารณาดูนะครับพี่ ช้านิดนึงแต่ว่าทำให้ทุกคนครับผมโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ